สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวของความฝันเกี่ยวกับเต่ามาฝากทุกคนกันนะครับ ไปดูกันเลย ความฝันเกี่ยวกับเต่านั้นก็มีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นเต่าหนึ่งตัวหรือว่าเต่าหลายตัวเต่าตัวเล็กหรือเต่าตัวใหญ่จะเป็นยังไงกันบ้างนะมาเริ่มกันที่ฝันเห็นเต่ากรณีฝันเห็นเต่าโดยทั่วไปความหมายก็เป็นในเชิงบวกหรือว่าเป็นฝันดีเพราะว่าเต่านั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนปัญหาสุขภาพต่างๆก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเต่าก็หมายถึงความอายุยืนอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นการงานประสบผลสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเหมือนกับการเดินของเต่าที่ช้าๆแต่ว่ามั่นคงยั่งยืนนะครับเลขเด็ดได้แก่เลข38นะครับกรณีฝันเห็นเต่าหลายตัวสื่อว่าเป็นฝันที่ไม่ดีใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ลองนึกๆดูนะครับเผื่อว่าบางทีเคยไปบนไว้แล้วลืมแก้บนนะครับ เลขเด็ดได้แก่เลข72ฝันเห็นเต่าตัวเดียวเป็นเรื่องราวความฝันที่ดีนะครับโบราณเชื่อว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแข่งขันอะไรก็จะประสบความสำเร็จมีชัยชนะตามที่คาดหวังเลขเด็ดได้แก่15ฝันเห็นเต่า2ตัวถือว่าเป็นฝันดีทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จการสอบแข่งขันต่างๆมีโอกาสได้รับชัยชนะเลขเด็ดได้แก่เลข25ฝันเห็นเต่า4ตัวอยู่ในช่วงดวงดีมากเลขเด็ดได้แก่11ฝันเห็นเต่าเผือกถือว่าเป็นโชคดีมากคนที่ทำงานอยู่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่ดีขึ้นเจ้าของธุรกิจมีโอกาสประสบผลสำเร็จ เลขเด็ดได้แก่เลข09ฝันเห็นเต่ากับงูพร้อมกันเป็นสิ่งที่ควรระวังเป็นฝันไม่ดีนะครับเป็นสัญญาณเตือนถึงสิ่งที่มองไม่เห็นมีคนคิดปองร้ายมีคนหมั่นไส้ควรหมั่นทำบุญและที่สำคัญอย่าได้คิดร้ายใครเป็นอันขาดเลขเด็ดที่แนะนำกรณีฝันเห็นเต่าก็คือเลขเด่นได้แก่เลข3เลข8เลข5และเลข7เลขรองได้แก่เลข2เลข1เลข0และเลข9นี่ก็คือเรื่องราวความฝันเห็นเต่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ